สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเนี่ยเข้าสู่ช่องของผู้พิทักษ์แมวส้ม
เมียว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 
ซึ่งในวันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันในเกม อาร์ วี อีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมารีวิวสกินมีน่าที่มีชื่อว่า Full Moon นาคานั่นเอง ซึ่ง support กับแทงเนี่ยไม่ค่อยมีสกินระดับสูงหรอก แต่ว่าการกลับมาของสกินมีน่าในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก ได้ข่าวว่าถ้าเหมาเนี่ยหมดไป สี่พัน กว่าปองเลยนะ แต่ว่าทุกคนครับดูสกินสิ สีผมของเธอนั้นช่างสวยเหมือนต้นกล้วย จะบอกว่าสกินนี้เนี่ยผมได้เล่นฟรีนะครับ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าสกินเนี้ยเป็นสกินเช่า รู้สึกขอบคุณทาง จี เอ็ม มากๆเลยนะครับที่ให้สกินเช่าผมมาเล่น เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์สกินในเกมกันเลยดีกว่า ฉันจะเล่น support เอ้า อุ้ยผมขอไม่ได้เหรอ <laughs> ทำไมต้องมาแย่งผม support อ่ะ แง ขอมาอวดสกินไม่ได้เหรอ เอ้า เฮ้ย อืม เล่นมีหน้าฟาร์ม <laughs> เออ <laughs> เฮ้ยทุกคนผมจะโดนด่าไหมเนี่ย ก็ผมขอ sup ก่อนนะช่วยไม่ได้ เราเลี้ยวบอกว่าเอาจริงดิ <laughs> ผมก็บอกว่าไม่รู้ครับ ทุกคนผมโดนแย่ง sup ผมต้องเล่นฟาร์ม มันจะไหวไหมเนี่ย แล้วเราจะออกเป็นอะไรดี <laughs> ดาบแดงหรือว่าขวานฟาร์ม หรือว่าธนูดีนะ มาตาแรกก็มั่วเลยแล้วนะครับ <laughs> เออ เราต้องออกเป็น ออกเป็นอะไรดีอะ ออกเป็นดาบฟาร์มป่าดีกว่า อืม ต่อไปเราต้องจัดเซต จัดเซตเอาเป็น เอาเป็น เดี๋ยวผมจัดเซตใหม่กันนะ เอาเป็นดาบฟาร์ม แล้วก็รองเท้า แล้วก็ เอาเป็นอะไรที่มันถึกๆนี่ถึกๆ แล้วก็ออกของมากันด้วย อ่ะ แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง อืม มีหน้าก็ไม่ใช่ว่าไม่มี damage เลยนะ งั้น ถือว่าฟาร์มได้นะ <laughs> นี่ไง support มาช่วย support ฟาร์มเลยเฮ้ย เฮ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้วเรา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม นี่นะครับ support ช่วย support ฟาร์ม <laughs> ทำไมฉันถึงต้องมาฟาร์มล่ะเนี่ย อืม เดี๋ยวเราจะไปฟาร์ม creep กลางกันต่อเลยนะครับอู้ฟาร์มเร็วพอๆกับคีร่าฝั่งนั้นเลยนะเนี่ย เอ้ยอืม ฟาร์มไปครับ เอ้ยของฉันของฉัน เออเฮ้ย buff แดงหาย <laughs> buff แดงหายโอ้โห เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอไอ้พวกนี้นี่ ซีเนียลเอามันซีซีเนียลเอามันซี เดี๋ยวเราฟาร์มฟาร์ม creep ล่างก่อนดีกว่าเราจะเอาเวลสี่เอ้ย อืมได้เวลสี่แล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะไปป่วนเฮ้ยเฮ้ย ซีเนียลฉันกำลังไปฉันกำลังไปเพื่อน โอ้โหน่าจะไม่ได้นะครับเนี่ย เฮ้ยถอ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 ยมาเพื่อนถอยมา สู้มันไม่ได้มันเยอะมากเลย damage ฉันก็ไม่ค่อยจะมีด้วยสิ <laughs> อืม อืมอืมอืม อืมกด ulti แล้วกด ulti แล้วเพื่อนเอาไม่ได้เออเออ ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร damage ไม่มีนะครับวิ่ง <laughs> โคตรอืดเลยวิ่งเหมือนเต่าเลย ที่ฉันต้องมาฟาร์มแบบนี้มันเป็นเพราะนายไงเล่าซีเนียลรู้ไว้ซะด้วย โอ้ยมันถึงจะตี creep เสร็จเนี่ย ซีเนียลเข้าแล้วซีเนียลเข้าแล้วอิลูเมียฟิก โอ้ย โอ้ยวิ่งช้ามากเลย ฮะเนี่ยอุ๊ยเราดักเอายอนดีไหมเนี่ย ยอนไม่มาด้วย <laughs> เอายอนเอายอน อืมอืม อืมได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยกว่าจะตีตาย เหนื่อย เหนื่อยมากทำไมมันไม่ออกรองเท้าให้ผมล่ะ เหนื่อยจังเลย ซีเนียลยังวิ่งไวกว่าผมอีกฮะ เอ้ยได้สักที ถ้าเราเล่นมีหน้าฟาร์มแล้วชนะนี่มันแปลกมากเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนดีกว่า อิดูเมียอิดูเมียไม่กล้ามาแฮะ เอ้าโถ่เอ้ยเอ้ยสวยครับสวยสวย อืม <laughs> นี่เราทำหน้าที่เหมือนแท้งเลยนะ เอ้ยกด Purify เราได้คิวว่ะ อืมโดนพญานาคกัดเป็นไงล่ะ นี่ใครไม่เคยเห็นพญานาคลูดเสานะครับมาดูที่นี่ได้เลยโอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยฉันขอหวยได้หรือเปล่า <laughs> สามารถมาขอหวยได้ที่ต้นกล้วยต้นนี้เลยนะครับมีพญานาคอยู่ด้วย เดี๋ยวเราฟาร์มเอ้ยเราเป็นฟาร์มนี่นะ <laughs> เราฟาร์มก็ต้องฟาร์มสิเฮ้ย buff แดงใคร buff แดงใครวะตั้งแต่เริ่มเกมมาฉันยังไม่เคยได้ buff แดงเลยนะ อืมได้สักที <laughs> มาดูกันนะครับว่าตอนนี้เราจะชนะหรือเปล่าชนะก็คงดีดิ เราฟาร์มได้ตั้งสิบเอ็ด kill แล้วแน่ เฮ้ยบับบู ไอ้พวกบ้าเอ้ยให้เราเอาคืนนะ ง่ายดึงไม่โดนดึงไม่โดนวู้ โคตรแรงเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืมอืมสวยได้คิวแล้วเว้ยเฮ้ย carry อืมอืมอืมกัน carry อยู่กัน carry อยู่ ป่ากัน carry วัด เฮ้ยบวกกันโดยที่ไม่มีฟาร์มอ่ะเดี๋ยวก็แพ้หรอก อืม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 แต่ฉันแทงป้อมให้เพื่อนฉันแทงป้อมให้ ฮึบอืมอือสวย เอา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 เราแทงป้อม <laughs> ยังจะแทงป้อมอยู่เฮ้ยคีล่ามาคีล่ามาเราเลี้ยว อุ้ยหว่า <laughs> ช่วยด้วยผมกำลังโดนเอ้ย จะตายแล้วจะจะตายแล้วเฮ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าตอนนี้จะชนะ <laughs> เฮ้ยตอนนี้จะชนะวะ เหลือย้อนแค่ตัวเดียวเองทุกคนไม่ต้องไปกลัว แต่ว่าย้อนมันยิงแรง <laughs> ยอนยิงแรงนะ อืมไม่ไม่ไม่ให้ตีไม่ให้ตี ขอดูดเลือดหน่อยขอดูดเลือดหน่อย เฮ้ยมีใครเอาบับบูมีใครเอาบับบูฉันตีช่วยเออนี่เราเป็นฟาร์มจริงไหมเนี่ย <laughs> เราเป็นฟาร์มเอ้า สีนี่ ว้ามาหาเราทำไมทำไมไม่ว้าไปหา carry เออได้วีโร่แต่ว่า carry ตาย อย่าบอกนะว่าซีเนียล warp ผิดคน ซีเนียล โอ้ยซีเนียล <laughs> นี่แก ซีเนียลโอ้โหแย่งป่าเอ้ยแย่ง sup ยังไม่พอยังจะยืนนิ่งอีก กดผิดโทษนะ carry จะบ้าเหรอมันใช่เวลามายืนทีมไหมเนี่ย โอ้โห warp อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย ปวดหัวจริงๆ คิดว่าเราออกเป็นขวานดีไหมเราจะได้ถึกด้วย อืมดี <laughs> พูดเองเออเองด้วยนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ เกือบแล้วเกือบโดนอิลูเมียลัดดีนะที่เราไม่ได้กดไอ้หน้าหน่ะเมื่อกี้เฮ้ยอะไรเนี่ย อืมอืมอืมอะไรอะไรเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วยอืมอะไรแล้ว เฮ้ยเข้าไปเปล่าน้อง เห็นแบบนี้ โอ้ยโอ้ยถึงเอ้ย จะตายจะตายโอ้ยจะตายช่วยด้วย โอ้ย โอ้ย โอ้ยอย่าตามฉัน อืมไงเล่ามีหน้ามีดูดเลือดนะอย่าลืมอย่าลืม เฮ้ย อีลูเมียเนี่ย เดี๋ยวเฮ้ยนี่ยายป้ากลับมานี่ดิยายป้า เออ นี่โอ้เออ โอ้ยเออตายอีกแล้วอ่ะมันต้องชนะดิมีหน้าฟาร์มตึงขนาดนี้ <laughs> เฮ้ย มีการเอา dark กันเกิดขึ้นโจมตีเลยเหรอ โอ้โหอือหือโอ้ เฮ้ย อ้าว ไอ้ป้ามานี่ดิ ไม่เข้าวะเนาะเดี๋ยว ใครจะเข้าเมื่อกี้ขอร้อง เราก็เพิ่งเดินมาแค่จะให้ carry เข้าไปแบบนี้ก็ไม่ได้นะ นายจะบ้าไปแล้วเหรอเพื่อน อืมหันกลับมาหันกลับมา ฮึบอุ้ยทุกคนวีโร่ระวัง เกือบตายแน่ carry ระวังวีโร่วีโร่หลัง เฮ้ยเฮ้ยรุมรุมรุมตอนนี้รุมรุมเออ แล้วเองออกมาทำขวยไรออกล้างสิเออตอนนี้นะครับทีมเราเนี่ยกำลังทะเลาะกันอยู่ โอ้ โห ไม่สน ไอ้นี่นี่เป็นคนหัวแข็งมากเลยนะครับเนี่ยซับคนเนี้ย ทำไมชอบยืนนิ่งฟะ โอ้โหทีม ทีมเราเริ่มทะเลาะกันแล้ว แล้วแบบนี้จะเป็นไงต่อ ว้ายโดนยอนซอยตายแน่ๆเลยเอื้อ โหยอนไม่มีใครเอายอนลงแล้วอ่ะจังหวะเนี้ย ทุกคนช่วยบอกผมทีว่าผมจะชนะนะ อืมเราเอาตัวยืนมันก่อนละกัน <laughs> มันจะได้ไม่มีตัวยืนไม่มีตัวยืนแล้วเพื่อน เราเอา dark ได้หรือเปล่านะเอา dark ได้เอา dark ได้เฮ้ย ทุกคนระวังยอนด้วยอีดูเมียนี่ก็ป่วนจริงๆเลยเนาะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยวีโร่วีโร่ อืมนี่แน่ไม่มีตัวยืนแล้วสองตัว โอ้เราก็ขาดตัวยืนไปแล้วอีกหนึ่งตัว ผมเข้าถึงตัวยอนไม่ได้เลยครับทุกคนผมไม่มี flicker แบบนี้ แบบนี้เราควรไปเอา dark หรือเปล่า เดี๋ยวผมโซนให้นะเอาไปเลยเอาไปเลย หน้าที่ของป่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> หน้าที่ของป่านะครับ เอ้ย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  เฮ้ยเอ้ยเราได้ dark แล้วเราได้ dark แล้ว เฮ้ยย้อนมา
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตายหนีเร็วหนีเร็วเราอาจจะชนะก็ได้นะทุกคนว่าไป เฮ้ยฟาเรนเข้าแล้วฟาเรนเข้าแล้ว สวยเลยจังหวะนี้สวยเลยสวยเลย เฮ้ยเอาตัวยืนมันก่อนเอาตัวยืนก่อนเฮ้ยมันกดล้างเฮ้ยเลือดหายไปไหนหมดเฮ้ยสวย สวยเราเลี้ยวอ้าว ฟาร์มไปก่อนนะครับทุกคนเฮ้ยเหนื่อยจังวะ อืมอืมอืมตัวนี้แหละตัวนี้แหละ <laughs> อยู่ดีๆก็วิ่งมาให้คิวซะงั้นเดี๋ยวเราดักฆ่าดีกว่าดักฆ่าดีกว่า เอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว อืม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 เอายอนครับเพื่อนเอายอน เอ้ยโอ้โหยอนโอ้โห ซีเนียลเอายอนให้ได้นะ โอ้ยอีลูเมียโห เหนื่อยนะเว้ย ไอยอนเนี่ยตัวปัญหาเลยนะ รู้หรือเปล่า มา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 เอา Dark มาเอา Dark Slayer กัน เอา Dark Slayer เอา Dark Slayer มีเพื่อนสองคนนะครับกำลังโซนไว้ให้อยู่ ส่วนตอนนี้ผมก็มาช่วยเพื่อนตี Dark เพราะว่าผมเป็นป่าใช่ไหมล่ะ อืม เราได้ Dark แล้วจบได้สักทีนะ มีสีเนียวตาย <laughs> ทุกคนทุกคนมานี่เร็ว มาขอพรกับพญานาคก่อน เราจะได้ชนะ ขอพรให้เราชนะนะ ขอร้อง ไหนอะไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว สวย โอ้ได้ยอนแล้ว สวยมาก เฮ้ย อีลูเวีย อีลูเวียฟรีอีกแล้ว อืม เฮ้ยเฮ้ยโดนปั่นโดนปั่น ยังไงครับยังอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้รอเลี้ยวรอเลี้ยวไม่มีล้าง ผมไม่มีล้างไม่ใช่ซับ ผมไม่ใช่ซับไม่มีล้างอ้าว อีคีราตายแล้วคีราตายแล้ว ก่อเกิดครับ มีก่อเกิด มีก่อเกิด โอ้ยไม่ถึงไม่ถึงตายแน่ตายแน่ อืมขอดูดเลือดหน่อยแล้วกัน เย็ดขี้ <laughs> ชนะได้ไงวะ เฮ้ยทุกคน ชนะเฉยเลยตาเนี้ย